เราอยู่กันที่ Waterway Art Festival ครับ เมืองวูดแลนด์เมืองโปรดของเราสองคน เป็นเมืองที่อยู่ใกล้บ้านเราประมาณ สิบ นาที เรามาปีที่แล้วแล้วปีหนึ่งประทับใจมาก <laughs> แล้วก็ยังมีน้องมาเล่นยิมนาสติกเหมือนเดิมนะครับ โยคะฟลาย คือมันก็เป็นตลาดนัดศิลปะประจำปี โอ้คนเยอะแยะเลยนะครับ ปีก่อนนะป่านจำได้ว่าเคยบอกว่าอยากจะมาเปิดร้านนะ แต่ จัดสรรเวลายังไม่ได้นะครับ บรรยากาศยังสนุกเหมือนปีที่แล้ว วูดแลนด์นะ มันเป็นเมืองที่ คนมีกำลังจ่ายสูงครับ มันก็เหมาะสมนะที่งานอาร์ตมันจะมาอยู่แถวนี้ มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่แบบ เรียกว่าอะไร ไม่ใช่ชาวต่างชาติทุกคน ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่ได้แบบ ชื่นชอบชื่นชมศิลปะ มันอยู่ที่พื้นที่ด้วยเหมือนเราจะมีความเข้าใจกันนะว่า เอ๊ะ คนไทยไม่ค่อยให้ค่าศิลปะอย่างเงี้ย แล้วก็มองว่าคนต่างชาติให้ค่ามากกว่า จริงๆมันก็ไม่ใช่นะ ป่านว่ามันอยู่ที่พื้นที่ แล้วก็อยู่ที่จำนวนประชากรครับ เหมือนถ้าแบบมีฝรั่งเดินมาร้อยคนสนใจหนึ่งคน ป่านว่าที่ไทยก็เป็นแหละ เดินมาร้อยคนสนใจหนึ่งคน แต่พอประชากรเขาเยอะมากๆแบบเป็นร้อยล้านขนาดเนี้ยใช่ไหม เราก็เลยเห็นว่าคนมันสนใจเยอะ แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ละ พอๆกัน มันเป็นแบบ เคลื่อนไหวอะ ที่มันจะเป็นริ้วๆอะเออป่านว่าอันนี้เจ๋งมากเลย บางร้านเข้าไปถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับ เจ้าของเขาไม่อนุญาต เออ ที่นี่เขาจะค่อนข้าง บางคนเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้ แต่ที่ถ่ายมาให้เห็นก็คือขออนุญาตแล้ว ที่วูดแลนด์เนี่ยถูกโหวตให้เป็นเมืองน่าอยู่ที่สุดในสหรัฐนะครับ อันดับหนึ่งน่าจะสองปีต่อเนื่อง แต่ไม่รู้ปีไหนนะ แต่ก็ตามความเห็นป่านนะ ก็โอเค แล้ว พอมันถูกโหวตใช่ป่ะ เพราะว่ามันมี facility ต่างๆ ที่ทำให้มันน่าอยู่ โรงเรียนดี มีการแพทย์มีอะไรประมาณเนี้ย จึงทำให้ที่ดินแถวเนี้ยราคาแพงกว่าที่อื่น ถ้าเทียบกันใกล้เคียงนะครับ นั่นแหละ มันก็เลยตามมาด้วยกำลังซื้อที่สูง ของแถวนี้ก็จะแพงนะครับ ก็ไม่แปลกอะที่ศิลปะจะมาจัดที่นี่ เอาล่ะจากที่ผ่านมาน่าจะเกิน สามสิบ ล้านนะครับ ป่านก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคารูปแบบการขาย จริงๆก็คล้ายๆปีที่แล้วแหละเขาก็มีขาย original อันนึง แล้วก็ภาพปริ้นอันนึง แล้วก็โหราคามหาโหดเหมือนกันนะแต่ละอัน แต่ดูดูจากขนาดกับเทคนิคอะ แล้วก็ค่าครองชีพแถวเนี้ยเหมาะสมนะ ขายอะไรเบอร์เกอร์ โอ้คนต่อแถวเต็มเลย นี่เจอร้านพี่คนไทยนะครับ แต่ว่าพี่เขาไม่ไม่สะดวกให้ถ่ายรูปนะ ไปตามดูกันได้เป็นจิวเวลรี่ น่ารักมากเลย มาจากฟีนิกซ์ อาริโซนาใช่ไหมเออ เฮ้ยป่านจำได้แล้วว่าปีก่อนอะพอเรามาเดินอะแล้ววันนั้นเราก็ไปซื้อสีน้ำมันเลยเว้ย
เหรอ
ใช่ถือว่าเป็นเป็น ก้าวแรกของการวาดสีน้ำมันที่อเมริกา แต่เดิมอะไม่ได้อยากวาดไงเพราะว่ามันวาดไม่ได้มันอยู่ในห้องใช่ปะ ก็วางแผนว่าคงไม่วาดหรอกแต่พอมาเดินงานเนี้ยปีที่แล้วอะ ไม่ไหว <laughs> คันมือก็เลยกับกลับบ้านปุ๊บซื้อสีน้ำมันเลย แต่ว่าไอ้สีอะคริลิกอะวาดอยู่แล้วแต่ป่านจะได้วาดรูปเฉพาะวันอาทิตย์ครับหรือวันหยุดที่นี่นะวันปกติอะธรรมดาจะแกะไม้ โอ้คึกคักสนุกมากเลยครับได้เห็นวิถีชีวิตจริงๆของคนทำงาน แล้วก็ได้เห็นความสนใจของผู้คนนะ นี่เป็นการทัศนศึกษาของป่านเอง <laughs> สนุกจัง ขอบคุณนัตตี้นะพามาเดินงานนี้เสียค่าเข้าด้วยนะครับสิบห้าเหรียญต่อคน